ครับผมตลอดเดือนเมษายนนะครับ ผมมีกิจกรรมดีๆนะครับ มาให้ลูกค้าที่สั่งซื้อกล้วยไม้ของผมนะครับ เป็นกิจกรรมเดือนเกิดของผมเองเนาะผมเกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ก็เลยคิดกิจกรรมดีๆมาตอบแทนลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อทุก สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับ จะได้หนึ่งคูปองโดยอัตโนมัตินะครับ ผมจะทำคูปองขึ้นมาเนาะแล้วจะจับฉลากแจกกล้วยไม้สวยๆนะครับ ในสิ้นเดือนเมษายนนะครับหนึ่งอ่าสามร้อยบาทได้หนึ่งคูปองหกร้อยบาทก็จะได้สองคูปอง คูณตามแบบนี้ไปเลยเนาะเก้าร้อยก็จะได้สามคูปองอย่างนี้นะครับ ใครสนใจอยากร่วมกิจกรรมสั่งซื้อกล้วยไม้ในเดือนเมษายนนี้เยอะๆได้เลยครับ